จำได้วันก่อนดูคลิปตัวเองตอนเล่นแรกๆ แค่กูเลี้ยวแค่นี้ทุกคนก็ตื่นเต้นอ่ะกูมึงตื่นเต้น กูรู้สึกกูเท่มาก มีวันหนึ่งไปเจอของจริงไง กูรู้สึกกูเป็นเด็กอนุบาลอะเจอคนเล่นเขาแบบหมุนตัวเขาแบบหมุนหมุนแบบ flip สามรอบ ตอนนี้ถ้าถามเรื่องงานกับเรื่องนี้เรื่องนี้อินกว่า <laughs> สนุกกว่า
วันนี้จะไปวันนี้ไปไหน
วันนี้จะไป siam discovery ครับ ไปดูงานเซิร์ฟสเก็ตเขามีงานเซิร์ฟสเก็ตเขาชื่อว่า Discover Outdoor Culture ผมก็ชอบเล่นเซิร์ฟสเก็ตเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ได้มีความรู้มาก เขาบอกว่ามี exhibition ที่แบบเจ๋งมาก แล้วก็มีโปรเซิร์ฟสเก็ตมาสอนด้วย เดี๋ยวไปลองส่องดูว่ามีอะไรน่าสนใจในงาน แล้วก็ ถ้าไหวก็อาจจะลองถ่ายๆดูบ้างนะครับ น่าจะสนุกดี เฮ้ยกล้องเยอะไปปะวะ เยอะเข้ามาเจอกล้องตกใจ ครับ
พี่เคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตมานานยัง
เล่นมาประมาณสามเดือนสี่เดือนแล้ว จริงๆต้องบอกว่าตอนนั้นเล่นเซิร์ฟแบบไอ้ทะเลมาก่อนใช่ป่ะ แล้วก็ชอบมาก ฤดูกาลของเซิร์ฟจริงมันหมดไง เราก็ คิดถึงมันอยากเล่น ก็เห็นคนในในอินสตาแกรมนี่แหละเล่น ถ้าจำไม่ผิดในเห็นเนี่ยพวกเต้ยจรินพร เคนธีรเดชเล่น แล้วรู้สึกเฮ้ยมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะ ก็เลยไปลองศึกษา เออ ครั้งแรกก็คือเล็บฉีกเลย <laughs> เพราะลื่น ช่วงแรกๆก็เล่นทุกวัน เพราะเราอยากเล่นเป็นไง ตอนนี้ถ้าถามเรื่องงานกับเรื่องนี้เรื่องนี้อินกว่า <laughs> สนุกกว่า คือเวลาทำงานเนี่ยทุกคนคงเป็นมันเครียดไง แล้วแบบคิดเยอะอะเท้าเราตีนเราเนี่ยมันเหยียบที่บอร์ดเนี่ยมันลืมทุกสิ่ง แล้วมันมี skill ใหม่ๆตลอดเวลาให้เราได้ฝึก มันเหมือน คือส่วนตัวเนี่ยเป็นยังไงเราก็เป็นคนชอบตั้งเป้าหมายใช่ไหมคือมันเหมือนเราได้ตั้งเป้าหมายกับตัวเองตลอดเวลาแบบค่อยๆเก่งขึ้น up level อะไปเรื่อยๆจำได้วันก่อนดูคลิปตัวเองตอนเล่นแรกๆ แค่กูเลี้ยวแค่นี้ทุกคนก็ตื่นเต้นอะกูมึงตื่นเต้น กูรู้สึกกูเท่มาก มีวันหนึ่งไปเจอของจริงไง กูรู้สึกกูเป็นเด็กอนุบาลอะเจอคนเล่นเขาแบบหมุนตัวเขาแบบหมุนหมุนแบบ flip สามรอบ snap สามครั้งติดต่อกัน โลกนี้ยังยังมีอีกกว้างใหญ่เว้ย มันยังมี บนห่วงโซ่อาหารเนี่ยเรายังเป็นแค่แบบตัวกระจอกอยู่ มันมีตัวข้างบนที่แบบเก่งกว่าเราอีกเยอะอะมันก็เลยสนุก ก็เลยท้าทาย
ตอนนี้บอกว่าใกล้ถึงแล้วครับ
ใกล้ถึงแล้วครับ ใส่แมสก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย โห คนอย่างเยอะ นี่เขิน เขินเหมือนกันนะเนี่ย ขนาดนี้เลยเหรอ ด้วนก็ด้วนกู ไป ลุย เฮ้ย อ้าว บาย บอร์ดอยู่ในรถ อ๋อ เอ้ย ได้อยู่ ตอนนี้ผมอยู่กับน้องเจนะครับ เป็นเทรนเนอร์เซิร์ฟสเก็ตอยู่ที่ลานข้างหลังตรงนี้นะ สวัสดีน้องเจครับ
สวัสดีครับพี่เคน
สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ ก่อนหน้านี้เราทำอะไรมาก่อนอยู่ในวงการนี้มานานยัง
คือเล่นสเก็ตบอร์ดมาเป็นสิบปีแล้วฮะแล้วทีนี้ก็มาได้ลองเล่นเซิร์ฟสเก็ตก็เลยเนี่ยได้เข้ามาคลุกคลีอยู่ในวงการด้วย
อ๋อ อ๋อ แล้วชอบไหมพอเล่นเซิร์ฟพอเทียบเทียบกับสเก็ตบอร์ดกับเซิร์ฟสเก็ตนี่ต่างกันยังไง
ชอบชอบ
ความชอบ
เซิร์ฟสเก็ตมันจะเบากว่าแล้วก็ความ
ครับ
extreme มันจะไม่ไม่ผาดโผนขนาดนั้นน่ะเพราะฉะนั้นแบบว่าอ่า
อ่า chill กว่า
chill กว่า chill กว่า flow กว่าใช่จะเน้นจะเน้นเรื่องการเล่นสรีระการการทำให้มันเหมือนเซิร์ฟทะเล
free flow อะไรเงี้ยกว่า อ่าโอเค
ใช่คืออ้างอิงให้มันเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ครับ ถ้างั้นต้องแนะนำนิดนึงนะที่เป็นเทรนเนอร์สำหรับคนที่อยากจะเริ่มหัดเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยอะไรที่เขาควรจะเริ่มฝึกก่อนเป็นอันดับแรก
หาอะไรเกาะแล้วขึ้นไปยืนกันครับ
<laughs>
<laughs> ไอเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันต่างกับสเก็ตบอร์ดตรงสเก็ตบอร์ดเนี่ยข้างล่างมันจะแข็งแข็ง
อ๋อมันจะแข็งโป๊กเลยใช่ใช่ผมเคยยืน
คือมันขึ้นไปยืนเนี่ยขึ้นไปยืนเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเออมันยืนอยู่
ครับครับ
แต่พอเซิร์ฟสเก็ตเวลาบางคนยืนครั้งแรกอะข้างหน้ามันร่วงลงมาจับมือคนไปก่อนก็ได้
ครับ
ลองว่าบนล้อมันรู้สึกยังไง
ครับครับครับแล้วแต่ละท่าเวลาเราจะฝึกเนี่ยเราเราเรียนรู้จากไหนดู YouTube หรือว่าต้องมีโปรมีเทรนเนอร์มาสอนหรือเราฝึกเองได้
สมัยก่อนผมดู YouTube อย่างเดียวอย่างเดียว
<laughs> ครูคือ YouTube
แล้วก็พี่ๆที่เคยเล่นมาก่อนเรา
ครับอ๋อแค่นั้นเอง
แล้วแค่นั้นเลยสังคมมันอยู่กันแค่นั้นเลย
ผมว่ามันต้องฝึกเยอะถูกไหม
ใช
สำคัญ่ที่สุดคือไม่ใช่แค่ดูคลิปไม่ใช่แค่ฟังอาจารย์แต่ว่าต้องลงไปเล่นเองเยอะ
ใช่ครับต้องฝึกล้มเอาจริงๆอย่างแรกเลยเวลาเราจะฝึกไปท่าหนึ่งอ่ะเราก็จะต้องรู้ว่าไอ้ท่าที่เราจะไปฝึกเนี่ยมันล้มได้เป็นท่าไหนบ้างอันตรายน้อยลงเหนื่อยน้อยลงเจ็บน้อยลงเรื่องพวกนี้จะช่วยกันหมดเลยถ้าเรารู้
ๆครับ อ๋อโอเคขอขอสักหนึ่ง trick หรือสอง trick ได้ไหมว่าฝึกล้มนี่มันมีฝึกยังไงบ้าง
อย่างเช่นสมมุติเรา snap backside อ่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่พอ snap backside เนี่ยมันจะหงายหลังก็คือเราก็ต้องรู้ว่าเวลาสรีระเราไปทางเนี้ยเปอร์เซ็นต์ที่เราจะล้มอ่ะมันจะล้มไปท่าไหนได้บ้างจากความหน้าทางเนี้ยเราแบบต้านยังไงกับมันได้บ้างหรือว่าแล้วเราจะพลิกแพลงตอนที่เราล้มอะยังไงพยายามไม่ใช้มือลง
ครับ อ๋อ อ่า ครับ อ่า
เราจะใช้แบบกิ้งหลังลงลงลงไปแล้วเราก็
ลงไปเลยเหรอ
เออหลังหลังก็เอากิ้งไปเลยฮะเนี่ยเราจะเก็บคองอเข่าหน่อยถ้าใช้มือให้ใช้ปัดครับอย่าไปกระแทกมันอ่ะ
กิ้งดีกว่า เพราะไม่งั้นมันจะอย่างนี้อ๋อเราเจอกันช้าไปหน่อย
เออใช่ใช่ฮะเป็นเป็น อ่า
<laughs> เท่าที่ตัวเองเล่นเซิร์ฟไอเล่นสเก็ตบอร์ดมานานเนี่ยพอเห็นเทรนด์เซิร์ฟสเก็ตรู้สึกประหลาดใจไหมคิดว่าทำไมมันถึงมาฮิตในช่วงนี้แล้วก็โอ้โหมันเป็นกระแสมาก
จากที่ผมตามดูตั้งแต่แรกจริงๆนะคือเห็นจากเน็ตไอดอลดาราฮะเขาเริ่มเขาเริ่มเข้ามาใน
ครับ
ไอจี
อ่า
ในอะไรส่วนโดยส่วนตัวที่จากมุมมองผมคิดว่าจะมาจากทางนี้
คิดว่ามาจากตรงนี้ก่อน แล้วคิดว่ามันจะเป็นกระแสที่แบบไปยาวไหมเหมือนสเก็ตบอร์ดที่ทุกคนก็ยังเล่นอยู่เป็นเรื่องปกติ
คือพอกระแสมันเกิดขึ้นผมว่าอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นตามมามันคือ culture
อ๋อจากเทรนด์จะกลายเป็น
อ่าก็คือที่
culture อ่า
ใช่ทีเนี้ยพอมันเกิด culture ขึ้นมาผมว่ามันตรงเนี้ยมันจะอยู่ที่คนละธรรมชาติมันก็จะคัดสรรว่าใครจะอยู่กับมันหรือใครจะเอ๊ะเบื่อแล้วอ่าใช่ซึ่งก็มันก็ไม่ใช่เรื่องผิด
ครับ ซึ่งก็ไม่ผิดเนาะมันก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเซิร์ฟสเก็ตก็ยังจะอยู่ต่อไปเหมือนสเก็ตบอร์ดแน่นอน
ผมคิดว่า
อ่าเจ๋งครับ
สวัสดีครับฝากสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เคนสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่siam
ครับ
discovery ครับเคน
โอ้เจ๋งมากเลย
ครับผมใส่บอร์ดมาด้วยวันนี้
นี่เนรมิตทั้งหมดเลย <laughs> ใช่
ใช่ครับก็จัดเต็มที่เลยอะครับ ข้างในเราจะมี เรื่องของการจำหน่ายบอร์ด custom board มีเรื่องของการทำ
อ๋อ
hyper personalization มี
โอ้
exhibition ด้วยครับ เดี๋ยวผมพาพี่เคนเข้าไปดูดีกว่า
โอเค อยากดูแล้วครับไปครับเชิญครับ
ครับผมเชิญครับผม ที่ผมกำลังจะพาพี่เคนไปเป็นไฮไลท์สำคัญมากของงานในครั้งนี้ครับคือ
ครับ อ่า
Future Lab Volume ทู Surf Culture X Rip Curl
อ๋อ
เอ่อเราเอา branding ของความเป็น siam discovery เนี่ยมาทำให้จับต้องง่ายขึ้น
ครับ
ก็คือการทำเป็นโปรเจกต์
อ่า
Future Lab ที่จะประกอบด้วยครั้งนี้มี สอง ส่วนสำคัญ คือ Exhibition กับ Hyper Personalization ก็เป็น
อ๋อสวัสดีครับ
Exhibition นี้อยู่ภายใต้เรื่องราวของการเล่าว่า Find Your First Board นะครับสำหรับ
หาบอร์ดแรกของตัวเอง
ถูกต้อง เพราะฉะนั้น Exhibition นี้จะไม่ได้พูดถึงแค่ Surf Skate เราจะพูดถึงบอร์ดเกือบทุกชนิด
อ๋อ คือกีฬาบอร์ดทั่วทั้งหมดตั้งแต่ประวัติศาสตร์ตั้งแต่เคยเกิดมาเลย
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ปรากฏการณ์ของไทยที่ฮิตเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยฮิตพร้อมกันทั่วโลกใช่ไหมเราเล่นพร้อมๆกันแล้วก็สยามดิสก็เอามาทำจัดเป็น
ครับ
exhibition ให้เราได้เรียนรู้แล้วผมว่านี่แหละตรงนี้ที่มันสนุกเพราะว่ามันเหมือนไม่ได้เป็นแค่กีฬาแต่มันเป็นไลฟ์สไตล์อ่ะ
ได้ ต้อง
มันแบบเนี้ยมันเอามาเอามาทำเวิร์กช็อปเอามาทำเรื่อง
ครับ
personal life
คือ siam discovery ครับเราทำงานร่วมกับ ไนน์ไฟว์ นะครับก็เป็นแบรนด์ชื่อดังในการเอาพื้นที่ตรงนี้มาก็คือเป็นชื่อ
ครับ
ไนน์ไฟว์ Skate บี เค เค Custom Shop ตรงชื่อเลยครับ
อ๋อ
Custom Shop คือพี่เคนสามารถออกแบบบอร์ดของตัวเองได้ ไม่ใช่แค่ paint นะครับ คือพี่เคนเลือกบอร์ดที่ตัวเองชอบ เลือก truck เลือกอะแดปเตอร์ที่ตัวเองชอบ เลือกล้อที่ตัวเองชอบ แล้วประกอบมาเป็นของพี่เคนคนเดียว
อ๋อ อ๋อ
มันก็จะไม่เหมือนใครเลย
อ่าอ่าครับ
ครับสมมติเราเอาบอร์ดเรามาทำความสะอาดก็ได้
อ๋อ
เอาบอร์ดมาแปะอะไรใหม่ก็ได้ แปะสติกเกอร์ก็ได้ ตรงนี้เป็นพื้นที่เวิร์กช็อปด้านหลังนะครับ
ครับ บอร์ดที่ขายของอะไรบ้าง
ก็มียี่ห้อดังๆ มียาว มีเพนนีมีสโนวาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรอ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  เราสั่งได้ไหมอ่ะขายยัง
มีอีกมีอีก
ผมอยากได้สมูทสตาร์
ต้องติดตามเงื่อนไขครับ
อ๋อเหรอ
จุดต่อไปอะครับ ก็ครั้งนี้siam discovery ทำงานร่วมกับ Rip Curl
ครับ
ใช่ไหมครับ Rip Curl เขาก็มีวางจำหน่ายจาก surfwear ด้วย
อ่า
ก็มาในราคาพิเศษ แล้วก็ที่สำคัญคือพี่เคนซื้อตรงนี้ พี่เคนไปทำ Hyper Personalize ที่ Future Lab ของเราได้
อ๋อยังมี hyper personalize อีกก็คือว่าจะเป็นตัวเดียวของเราในโลก
ใช่ เป็นตัวเดียวของเราครับ
โอ้เจ๋งมาก
Hyper Personalize เนี่ยมันจะพิเศษตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่แบบสกรีนหรือปักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี่เคนสามารถตัดอันนั้นมาต่ออันนี้ สามารถเอาตรงนั้นออกแล้วเติมอันนี้เข้าไปได้มันก็จะ
อ๋อ โอ้
ไม่เหมือนไม่เหมือนตัวที่วางขาย ตอนนี้เราหยิบต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เจ๋งมากเจ๋งมาก
ใช่ พี่เคนลองเลือกดูก็ได้ครับ
อันนี้เดี๋ยวไปใส่เล่นจริง
ครับ โอเค
ทำอะไรดีอะ
เลือกได้หมดจะทำตรงนู้นที่เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้ว หรือว่าพี่เคนจะปักหรือสกรีน
เดี๋ยวถ้าลงน้ำเนี่ยเดี๋ยวมันจะถ้าเกิดทำไอ้ห้อยๆเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยดีเอาเอาปักแล้วกันเอาปักใช่
ครับ ครับ ครับเป็นปัก อยากอยากปักตรงไหนครับ ครับ
ด้านหลังดีกว่า
ครับ เท่ดีครับ ด้านหลัง
เวลาใส่แล้วคนเดินตามหลังไงปักอะไรดีเนาะ อันนี้ดีกว่าตอนนี้กำลังอินคำนี้ ผมว่าคนที่เล่นเซิร์ฟจะชอบ
ครับ
คือผมชอบเล่นเพราะว่ามันมันฟรีดี
ครับ
มันเหมือนว่ามันอิสระ
ครับ
แล้วก็ flow flow คือมันแบบ flow ไปตามกระแสกระแสลมเราไม่ต้องแบบยึดอยู่กับใครอยากทำอะไรก็ทำ
ครับผม ครับ ครับผม เป็นคำว่า free and flow อยู่ตรงประมาณตรงไหนดีครับ
ใช่ครับ เอาตรงกลางเลย
เป็นตรงกลางเลยนะครับแล้วอยากได้ฟอนต์แบบไหนสีอะไรครับ
ใช่ครับตรง ก็ถ้า free and flow ก็อันนี้เลย มันดูแบบมีความ curve ดีนะ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าเครื่องปักนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ
เท่าไหร่ครับ
ประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีก็ได้แล้วนะครับ
โอ้สุดยอด
แต่ถ้าลูกค้าเยอะ
เร็ว ฮะ
ครับ ก็อาจจะต้องต่อคิว
อ๋องั้นคุณต้องรีบมาฮะ ไม่งั้นคนเยอะนะครับ
ได้ครับ ครับผม
เอ้ย น่ารัก
เสร็จแล้วครับ
เย้ ขอบคุณครับโอ้น่ารักมากดูดิเป๊ะเลย
เป๊ะเลย ครับ
สดๆ นี่สดๆ ร้อนๆ ออกจากเตา
ครับ
โชว์ โชว์ โชว์โชว์นี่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 
โชว์ก่อน
Free your mind flow your soul แหม <laughs> น่ารักมากเลย
อ่า
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับน่ารักมากขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณเช่นกันครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปใส่เล่นร้านข้างนอกเลยไหม ได้ปะอ๋อไม่ได้ ไม่ได้
นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเซิร์ฟสเก็ตนะครับที่เราพาคุณผู้ชมอยู่ที่ siam discovery นะครับบอกว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่กระแส ไม่ใช่แค่เทรนด์แต่มันคือ culture มันคือวัฒนธรรม แล้วมันก็คือไลฟ์สไตล์ที่ทำให้ทุกคนได้ฟรีแล้วก็ flow คือมีอิสระแล้วก็ไหลลื่นไปกับชีวิต และถ้ามีโอกาสไปเจอกันที่ลานสเก็ตนะครับ